สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Rose pakwan ตลาดสดอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันดีๆ อีกวันหนึ่งของพวกเราค่ะ หลังจากเลิกงานแล้วทำงานเหน็ดเหนื่อยมาพอสมควร ก็มานั่งทานข้าวเย็นกับครอบครัวค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับพวกเราอีกแล้วค่ะ ความขยันทำให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอผู้คนดีๆ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ถึงแม้จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพวกเรา แต่เราก็ภูมิใจมากที่ได้ทำ เราจะได้รู้ว่าจะไม่เสียดายภายหลังที่เราได้ทำในวันนี้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.
สำหรับเมนูแรกนะคะ ก็จะเป็นปลาซาบะย่างซอสมิโซะค่ะ วันนี้รสสั่งเป็นเซตนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากเลยล่ะค่ะทุกคน แค่ 200 กว่าบาท ส่วนรสชาติก็จะกลมกล่อมค่ะ จะหวานนิด เค็มหน่อย แล้วก็หอมเป็นซีอิ๊วค่ะ ทานกับข้าวสวยญี่ปุ่นโรยด้วยงาขาวก็อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับเมนูเครื่องเคียงก็จะมีไข่ตุ๋นค่ะ หรือว่าทามาโกะ ตามด้วยซุปเต้าหู้ค่ะทุกคนอร่อยมากๆ ทานเป็นเซตก็คุ้มจริงๆค่ะ
Alright, alright, right. Okay, okay.
ทุกครั้งถ้ามาทานร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ รสก็จะชอบสั่งเป็นเซตค่ะ เพราะได้ราคาคุ้มกว่า อย่างคนไทยเราก็จะเน้นเป็นทานกับข้าวใช่ไหมคะ สำหรับเมนูแรกนะคะก็ผ่านไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่ 2 กันค่ะทุกคน ซึ่งรสเชื่อว่าเป็นเมนูที่หลายคนอยากจะรับประทานมากเลยล่ะค่ะ นี่เลยค่ะ ยำปลาแซลมอนค่ะทุกคน ยำแซลมอนที่นี่ชิ้นโตๆ คำใหญ่ๆ อร่อยมากเลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด ราดแบบฉ่ำๆ กันไปเลยทีเดียวค่ะ โรยด้วยกะหล่ำปลีหั่นฝอย ฟังแล้วน้ำลายสอเลยใช่ไหมคะทุกคน ถ้ามาที่ร้านนี้เมนูนี้ครอบครัวเราไม่ขาดเลยค่ะ ต้องสั่งทุกครั้ง สำหรับท่านใดที่ชอบทานปลาดิบน่าจะชอบกันเลยใช่ไหมคะ เมื่อก่อนโรสก็ไม่ทานดิบค่ะทุกคน แต่พอมาเจอเมนูนี้นะคะ ก็ได้ลองชิมมาหลายรอบแล้วค่ะ อร่อยจนข้าวหมดชามเลยล่ะค่ะทุกคน กับข้าวยังเหลือเยอะแยะเลยค่ะ โรสก็นั่งทานไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ฟรีสไตล์ของเราใช่ไหมคะ เราก็คุยกันไปสัพเพเหระภายในครอบครัวของเรานะคะ ของโรสเป็นครอบครัวเล็กๆค่ะ เราไม่ใช่ครอบครัวใหญ่ แต่เราก็อยู่กันด้วยความสุขค่ะ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันในครอบครัวค่ะ อ๋อ ก่อนจะจบคลิปนะคะ เมนูที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน Salmon Lover นะคะ เป็นเซตที่แบบถูกใจมากๆเลยค่ะ แถมราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ เหมาะสำหรับที่มาเป็นแบบครอบครัวค่ะ สำหรับวันนี้ก็อิ่มมากๆเลยค่ะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้โรสด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ